สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราเพิ่งถึงบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราก็ได้ไปร้านขายอาหารไทยจ้าก็คือมีอาหารไทยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างคือเยอะมากๆค่ะทุกคน และนี่นะทุกคนก็คือของที่เราได้มาทั้งหมดนะคะมาดูกันว่ามีกี่ถุงนะคะ1ถุง 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8ถุงทุกคนคือเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราซื้อของที่อเมริกานะคะ ทุกร้านค้านะคะ เขาจะแบ่ง พวกจำพวกของสินค้าเนี่ยแตกต่างกันออกไปในแต่ละถุงนะคะ เช่นของแห้งของสดหรือของที่ต้องแช่แข็ง หรือพวกกระป๋องต่างๆนะคะ ก็จะแยกออกจากกันนะทุกคนไปดูกันว่าร้านนี้จะแยกหรือเปล่านะคะแต่ส่วนใหญ่เขาก็แยกนะไปดูถุงที่หนึ่งกันเลยนี่เลย วุ้นเส้นนะจ๊ะเอาไว้ทำยำวุ้นเส้นจ้า และอันนี้นะคะคือทีเด็ดของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมาม่าจ้ะคือมีเยอะมากไปดูกันว่ามีกี่ซองนะจ๊ะ1เป็นควิกจ้ะ1มาม่า2อันนี้ยังเป็นควิกอยู่ แล้วก็มีพวกเป็นแป้งเลยนะคน แป้งที่เราใช้ส่วนใหญ่นี่นะคะแป้งโกจินะคะ และนี่นะคะคือถุงแรกนะทุกคน ไปดูก็มีมากี่ห่อนะคะ
2 4 6 8 10
12ทั้งหมดคือ12ห่อทุกคนโกจิ2ห่อนะคะแล้วก็ วุ้นเส้น1ห่อนะคะ เก็บไปก่อน ไปดูถุงที่2กันเลยจ้า และนี่นะคะคือถุงที่2ของเรานะคะไปดูกันเลยทุกคน น้ำมะพร้าวนะจ๊ะ กระเทียมเจียวนะ เอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยว นี่ กากหมูอร่อยมากนี่นะทุกคนแบบที่หนึ่งเลย ปลากระป๋อง ปีโป้ พริกทอดจ้ะดู พริกทอดนะจ๊ะ ผงทำนะคะผงทำ เงาะนะจ๊ะ และนี่ก็คือเสบียงจากถุงที่2นะจ๊ะไปดูถุงที่3กันเลยจ้ะ และถุงที่3นะจ๊ะ นี่ ข้าวเกรียบมโนรานะจ๊ะ อร่อยมาก มีผงหม่าล่าด้วยทุกคนผงหม่าล่า มีต้มผง ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ มีซอสเกาหลีนะจ๊ะทุกคนมีแบบนี้ น่ากินเนาะไปลองกันนี่คือถุงที่3นะทุกคน ถุงที่3นะคะ ต่อไปไปดูถุงที่4กันเลยจ้ะ ถุงที่4นะจ๊ะ โอ้เยอะมากขนมนี่นะจ๊ะ มีพริกกุ้งเสียบ นี่มีปลานี่ด้วยนะ <laughs> มีข้าวเหนียวเลยจ้ะ นี่ อเมเลียชอบมาก
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เฉาก๊วย น้ำพริกปลาหวาน น้ำลำไย ข้าวเกรียบโรตัสนะจ๊ะ นมข้นอันนี้เอาไว้ทำชานมในทุกคนชานมไข่มุก นี่นะคะก็เป็นผลมะม่วงดองจ้ะ น่ากินมากเลย อันนี้คือถุงที่4นะ <laughs> เดี๋ยวมาต่อไปไปต่อถุงที่5กันเลยทุกคน ถุงที่5นะจ๊ะก็จะมี ผักบุ้งนะจ๊ะผักบุ้ง ใบโหระพา คะน้า ต้นหอม นี่อะไรเอ่ยมะละกอ มะเขือ อันนี้เป็นกลุ่มผักสดนะทุกคน ต่อไปนะคะเป็นถุงที่6นะคะ บานาน่า กล้วยตาก เห็ดนี่นะเห็ดอะไรนะเห็ดเข็มทอง กิมจิ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะเนี่ยอะไรนะมีเหลือง หมูย่อ พริกสดนะจ๊ะ ถั่วงอกจ้ะนี่ ไปต่อที่ถุงที่7กันเลย ถุงนี้เป็นถุงที่7นะทุกคน มีลูกชิ้นนะจ๊ะลูกชิ้นหมู มีอันนี้ลูกชิ้นเนื้อนะก็ไม่ใช่ลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะนี่นะ ไส้กรอกอีสานจ้ะเกี๊ยว โหเราชอบมากชอบกินทอดเกี๊ยวมากๆเลยซื้อมา โอ้มะนาวจ้ะ ทอดมันนี่นะจ๊ะ กุนเชียง อันนี้อเมเลียชอบมาก และสุดท้ายไปดูถุงสุดท้ายกันเลย และถุงสุดท้ายนะคะก็คือถุงที่8นั่นเองไปดูกันเลย มี ลูกชิ้นปลากราย1นะคะ มี2อัน2แบบนะคะ เพราะว่าเราอะทำขนมจีนทุกคนแล้วโหชอบกินขนมจีนแบบที่มีลูกชิ้นปลากรายมากๆค่ะเราก็เลยซื้อมา2อันเลยจ้า นี่ทุกคน จะบอกว่าแพงมากคือแบบ300 บาทอะแค่เนี้ย แล้วก็มีแหนมนะทุกคนแหนมก็ เป็นเนื้อหมูนะคะอันนี้นะ และนี่นะคะก็เป็น ของมาจากถุงที่8นะเดี๋ยวเรามาลองวางรวมๆกันนะทุกคน คนและนี่นะคะก็คือเสบียงทั้งหมดที่เราได้มานะคะ ก็จะใช้เวลากินประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ แต่ถ้านานสุดก็ประมาณ 1 เดือนทุกคนนะคะ คือเยอะมากกินคนเดียวนะเนี่ย คือไล่ตั้งแต่ของแช่แข็งนะจ๊ะ มีนะฮะ โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ วันนี้เราก็แค่มาแชร์นะคะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปร้านอาหารไทยเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะอันนี้คือแค่เป็นหนึ่งส่วนนะคะซึ่งแต่ละครั้งที่เราไปซื้อของก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนก็คือบางอันมันก็ยังเหลืออยู่เราก็ยังไม่ได้ซื้อมา แต่บางอันที่มันใหม่หรือมันหมดอย่างเงี้ยเราก็ซื้อมาเรื่อยๆหรือว่าบางอันก็ซื้อซ้ำก็มีนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง Yonlada Paengwong นะคะ แล้วก็มีเพจนะคะทำอาหารมีเพจครัวหญิงยนนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีเป็นหญิงยนโชกินนะคะ ก็อยู่ในช่อง YouTube นี้ด้วย แล้วก็อยู่ในเพจครัวหญิงยนด้วยนะจ๊ะทุกคน รวมถึงเรานะคะมีอีกเพจหนึ่งนะคะ เป็นเพจ estrogengo นะคะ เป็นเพจที่รวมทุกอย่างเกี่ยวกับเราเลยไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การแต่งหน้า รวมถึงการไปเที่ยวต่างๆ เวลาเราไปกินอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือรีวิวสถานที่เราไปเที่ยวต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะมาแชร์ทุกคนได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย บาย.